สบายดีพี่น้อง น้องเอ้ย ของฝากจากยายแปรพี่น้อง มีหมากหุ่งกับหอยเดื่อพี่น้อง หอยเดื่อห้าหน่วยพี่น้อง ไปหาก่อเฮ้ย พ่อตัวนะ โอ้ เกี่ยวคนละไฮ่แม่กับลูก ให้มันแล้วไฮ่เพื่อจังสิขึ้นนี่ คลิปนี้สิถ่ายบ่สุดพี่น้อง ได้หมากหุ่งกับหอยเดื่อพี่น้อง แบ่งกับเจ๊ทราย แต่ว่านางบ่เอาพี่น้องเอ้ย นางว่านางบ่มักหอยเดื่อ แต่ว่าเฮาสมัครอยู่ ขึ้นทางใดเฮ้ย ทราย ขึ้นทางนี้บ่ หลังจากออกแต่นาโพสีพี่น้อง มาเข้าร้านยายเขียวต่อพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดเฮือน พ่อใหญ่พามก็โทรนำอยู่พี่น้องเอ้ย เมือเอายูกิ เพิ่นสิลงเลี้ยงงัวติ สงสัยสิแม่นบ่าวใจลงอัน เอารถไปโปมกะแลดพี่น้องเอ้ย ทางหลังมันดังอูดๆ
มันกินเลือดเต้กิน
กินข้าวกันยังยาย ลูกชิ้น โอ้ย
ลูกชิ้นนะเต้กินเนื้อเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเงินมาให้ยาย
พี่น้อง ดีแม่ทุกคนพี่น้อง
เด้กับอันที่เหลือไป 5,000 กีบนะ แม่เพิ่นฝากมาเหลืออยู่ ก็เลยเอามาให้เจ้ามันพอ ที่ว่ากายไป 5,000 กีบมันเด้แม่เฒ่า
ขอบใจหลาย
ๆ เลย
ขอบคุณมากๆ เด้อแม่กิมแม่อันพุทธาเอ้ย ให้ถืกเลขอันยกงวดเด้อแม่พุทธา
<laughs>
ขอบคุณขอบใจหลายๆ บุญค้ำนำสู่ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่เด้อ อยู่กินอยู่ทาน สร้างกินสร้างทาน ช่วยผู้นั้นช่วยผู้นี้เนาะ
เลย
เพิ่นก็ใจสปอร์ตขนาดเลยแม่พุทธา
แล้วก็เฮาก็สิใช้หนี้เฮาเลยได้แม่เฒ่า วันนี้หนี้เฮา 3,000 นะ เฮาสิใช้เจ้ามันเบิดเลย อ้าว เคลียร์หนี้กับแม่ใหญ่เขียวเลยพี่น้องเอ้ย
5,000 5,000 เหลือเท่าใดนางเพิ่น
ฮะ
เหลือแปดเนาะ เหลือ 8,000 ให้โต
จะโทรหายังไง เออ
เออ ลงไปกวดเบิ่งใหม่นำไอ้แววอะ
ไอ้เป็นหยัง
จักเลย อ้าว 3,000
ขอบใจ
พอดี
หลายๆ อยู่ดีมีแฮงนะ
พอดีเบิด
เบิดกันเนาะ
เออ เบิดหนี้เฮา
แม่น เบิดกันบาดนี้
จบแล้วพี่น้อง เอาเขาไปขายเมื่อวานนี้แล้วแม่เฒ่าเอ้ยนี่นะ ไปขายแล้วไปเปลี่ยนเป็นเงินบาทมาให้เจ้า
เออ
เขาเจ้าให้แต่เงินกีบ เงินบาทเขาเจ้า
เท่าไหร่
60 68 68 68 กว่า
68 กว่า แม่เฒ่าตีตอนนั้นเห็นเต็กและ 70 กว่า แตกเงินจำนวนน่
ะ อันนี้มันแตกบ่หลายเลย เขาเจ้าเอา 68
70 ช่วงมันขึ้นมาเด้ กินต่อยังลูกเดียวพี่น้อง ถ้าเป็นหยังเนาะ คือว่าไปกดขึ้นกดขึ้น
จัก ไปขายนั่น เขาเจ้าบ่มีเงินบาทให้ เขาเจ้าอยากเอาเงินกีบแล้วเนาะ เขาเจ้าซื้อขายก็เป็นเงินกีบเนาะ ก็ไปแลกมาให้พี่น้อง เมือก่อนพี่น้อง มาฮอดเฮือนด่วนพี่น้อง อีนี่มันสอหลาย เบิ่งดูนะ หักเบิดแล้วนะ โอ้ย กี่เอ้ย คันอยากแล้วก็ดูดกิน กินบ่เบิดแล้วก็ไปให้พ่อใหญ่ผู้กินนำ อื้อตั้งเมี้ยน
สบายดีพี่น้อง พวมนอน มึงดูผมมันสิมาไขน้ำเย็นนั่นนี่ อยากน้ำบ่ อ่ะ ไอ้ล่ะ
ดับเดี๋ยวนี้ อันนี้เด้
จะมอดแล้วใดน่ะ
ใส่เกิบ ใส่เกิบ เกิบ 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 ไปแน่ นั่นน่ะ เฒ่าเอิ้นอยู่นะ
โอ้ย จะแม่นมันบ่โปรแกรมกับเสียงบาดนี้
เจ้าแมวมึงดู
แมว มาเบิ่งแมวนะป้า
แมว แมวว่าสิ
มันบ่จักหยังดอก ม่วยไปจิมาให้กูบายหยังเนี่ยนะ ป้าได้ก็ซื้อ
สามอันน่ะ 23,000 กีบ เขาเล เขาขายเล แตกอันหนึ่ง เขาให้เจ้าน่ะอันหนึ่ง เขาจ่ายก็ใส่อันหนึ่ง เออ แตกซ้ำอันหนึ่ง มันหอมอยู่บ่จ๊ะ โอ้ย
น้องพายโลดย่าง ปูน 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 จอมโลก ปูน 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 โอ้ย แล้วก็เป็นเบิด
หยุด
นี่จอมโลก ตึ้งตึ้ง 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 อีตั้มมา โอ้ก็
พ่อใหญ่พามสิไปแล้วพี่น้อง บ่ไหวว่าซั่น บ่ไหวอีกิว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวก่อน โอ้ เสือลายขาดเบิดเลย
มักแฮงบ่เสื้อโตนั้น เสื้องัวไปแล้วพี่น้อง เฮาอันอยู่บ้านนั่นโพสีกะโทรนำ โทรตาม
นี่บ่หลาย
ฮะ
แต่มึงวันเกิด
เสื้อโตนี้แต่เฮาบ่ทันเกิดนะ อีหลีติ
เพิ่นซื้อมาให้ แต่ว่าเราเขียม
ป้าโถ มันจักปีแหละ โต 600 ป้าโถ 600 กีบ อันนี้เสื้อแต่เฮาบ่ทันเกิดนะ จักปีแหละเด้ เฮากะ 20 กว่าปีแหละ
บักเขียมเลยบ่ทันเกิด
ป้า บ่แม่นมัน 30-40 ปีแล้วบ่พ่อ ตั้งแต่ลูกชายหล้า ตาพามบ่ทันเกิด เบิ่งในฮอยตาบฮอยแป้ว เสื้อยายเงิงซื้อให้โตแรกว่าซั่น
เขาฮ้องโต 600 ต่อได้ 500 เตเสื้อ
คู่มื้อนี้บ่มีดอกแพแนวนี้นะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มันกะ 30 กว่าปีแล้ว แต่ว่าเสื้อโตนี้ คันว่าแต่อ้ายเขียมบ่ทันเกิด
30 กว่าปีแล้ว
ความเก็บความเล็มของพ่อใหญ่พามยายเงิง เสื้อโตนี้ใส่ได้ 30 กว่าปี กี่เอ้ย
มันขังขึ้น มันไปตกหนองตายจ้ะ งัวสิไล่
งัว ดูมือมันซี้นะ ซี้ไปนะ ซี้ให้พาไปนะ
งัว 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 ดึงเข้าจุ ให้งัวออกนอกพุ้น
มือมันซี้ ตาพามโทรมาพี่น้องเอ้ย กูบ่ไหวแล้วว่าซั่น พ่อมันกะบ่อยู่ พ่อเอารถไปโปมกะแลดพี่น้อง มันดังอกๆ เอกๆ หั่นแหละ ดังบ่เซาจักเทื่อ โอ้ ลงต่างได้แล้วกะแล่น จักสิแล่นไปไส ออกประตูไว้ มันก็ออกทางนี้ เฮ็ดกูแล้วบาดนี้ มาเดี๋ยวนี้ เบิ่ง กี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด <laughs> เป็นอะไร แม่ แม่ อีกี้ไปแล้ว โอ้ย ไปเอามา ไหนไปไสลูก ฮะ เจ้าตัดข้าว นะ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้ ไป ทางนั้นแม่เฒ่าเกี่ยวแจนะ ทางนี้ลูกเขยตัด จริงเด้อพี่น้อง นี่เป็นภาพจริง คนที่แสดงก็เป็นคนจริงๆ <laughs> ผ่านขัวมาเรียบร้อยพี่น้อง ตั้งแต่เฮือนพี่น้อง ลงมา ข้ามขัวมาเรียบร้อยพี่น้อง นั่นก็แล่นจนฮอดนายายแป นาน้องดำ ตอนนี้มันกำลังแล่น ขาเมือนี่ ปรากฏการณ์นะ ผู้สิได้อุ้มนี่คือข้าพเจ้า ไปให้สุด สิไปหยุดอยู่ไสก็ว่า นักวิ่งพี่น้อง ใหญ่นี่ใช่ไม่เป็นนักวิ่ง แล่นนี่แบบ ชี้ไปหน้างบ บ่มีการถอยหลัง ตอนนั้นก็ฮอดนาน้อยยายเขียวพี่น้อง กูก็อยากยอมอยู่เป็นอันนี้ ปลาจะได้มาจูบแล้วนี่พี่น้อง มันเขาบ่มาสอดเอาเบิด เห็นหยังก็เก็บกินไปนำ ลูกเอ้ย ไปเมือปะ เฮายังแล่นบ่ได้สมันเลยพี่น้องให้แล่นลงมาแต่เฮือนจนฮอดพี่นะ ก็มาแล้วพี่น้องมันนี่ฮักกะขามครัวมาลบคืนมา มันบ่มีความเมื่อยความมิ่นหยังเลย แหละจะมีแข่งปั้นพี่น้อง มีแข่งจะตั้งเอาเนาะ <laughs> พยายภาพเอิดลงมาจ่ายพาลูกกูมาแม่ว่าจัน โอ้ลูกแก่แล้วพาเอามา <laughs> โพดอีกิอุ้ยยอมพี่น้องเอ้ยเมื่อก็เด้อพี่น้องเอ้ย